สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็ได้จุดธูปนะคะ ขอโชคขอลาภจากลกแมวนะคะ หรือว่าลูกกอกแมว ในแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 25 เดือน 10 2564 ค่ะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ชื่นชอบในตัวเลขนะคะ อยากจะนำไปใช้ในแนวทางอื่นไม่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยนะคะ ลาวสตาร์ หรือว่าดาวโจนนะคะ หรือว่าแนวทางอื่นๆนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละบุคคลด้วยค่ะเพื่อนๆจ้า ขอให้เข้า3ตัวตรงๆด้วยเถิดขอให้ FC นะคะที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ ขอให้มีโชคเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ตัวไหนค่ะเพื่อนๆจ๋า ตัวแรกเป็น5นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ ช่วงนี้ผู้ติดตามลดลงลดลงค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่เพิ่มนะคะ แต่ว่าลดเนาะ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ แนวทางเลขคำนวณนะคะ แนวทางสูตรเนาะ แอดก็ให้เข้า 2 ตัวล่างชุด 6 ตัวนะคะ ของงวดที่แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ มี FC บางท่านนะคะ บอกว่ามองไม่ชัดเนาะ ดูให้จบคลิปนะคะ ท้ายคลิปแอดทำขึ้นเป็นตัวเลขให้นะคะเพื่อนๆจ๋า ดูคลิปอย่างน้อยนะคะ 3 นาทีให้แอดด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปจ้า แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ตัวที่2เป็น9นะคะ อย่าลืมนะคะ 9 กับ 6 นะคะ ถ้า6นะคะ 9 นะคะ ถ้า6 ถ้ากลับหัว แอดก็พูดผิดค่ะเพื่อนๆจ๋า ถ้ากลับหัวอีกด้านนะคะ ก็จะเป็น6นะคะ บางคนก็จะมอง9กับ6ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้ามี9ก็ต้องติด6ไว้ด้วยนะคะ หัวขาดไปด้านหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋า ดูเลข9นะคะ ตัวที่2ดูอีกด้านหนึ่งก็เหมือน เลข5กับด้านเนาะ แล้วแต่มุมมองของแต่ละบุคคลนะคะ วันก่อนแอดได้ไปทำบุญนะคะ ที่วัดจุฬามณีนะคะ สมุทรสงครามนะคะ ได้เขย่าเซียมซีนะคะ เพื่อนๆจ๋าแอดได้55นะคะ เผื่อมีคนชอบเนาะ แล้วก็แอดลองให้น้องนิปุณนะคะ จับมือน้องนิปุณเขย่าดูนะคะ น้องนิปุณได้17นะคะ เผื่อมีคนตามเนาะ ส่วนแฟนนะคะ เขาเขย่าเขาได้59นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะ โชคไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าดวงของแต่ละคนเนาะ เพื่อนๆมองเห็นเป็นตัวไหนคะเพื่อนๆจ๋า แอดมองเห็นเป็น5 9 1นะคะ แต่ถ้าบางคนเนาะถ้าบางคนมองนะคะ ตัวที่2นะคะเหมือนเลข5กลับด้านนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วแต่มุมมองของแต่ละบุคคลนะคะ กันไว้ด้วยก็ได้นะคะ55เนาะเผื่อมีเบิ้ลนะคะ9กับ6ก็ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆจ๋า59นะคะ591นะคะตัดเล่น2ตัวก็9119นะคะ9559นะคะ5665นะคะ6ถึง16นะคะ7กับ1ก็ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ลองนำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะคะเพื่อนๆแล้วแต่โชคแต่ดวงของแต่ละบุคคลนะคะสำหรับแอดนะคะ ดูตัวที่2ก็เหมือนเลข5ตัวกลับนะคะเพื่อนๆแอดจะกัน55ไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ